ค่ะ คุณแม
สวัส่ดีน้องๆทุกคน คิดถึงพี่ไหม
โอ้ สวยมาก คือเป็นไรอ่ะ
มันขอจัดตรงก่อน
หน้าสดสวยเวอร์
คิดถึงแคทเธอรีน
เป็นไงบ้าง
อ่ะแคทเธอรีน
พี่สวยมาก
She is my real Catherine นะ
เพิร์ดเพิร์ดพูดคำว่าแคทเธอรีนเร็ว
ถูกไหม หน้าเหมือนกันเลย
เร็วเพิร์ดแคทเธอรีนเร็ว
แคทเธอรีน
ผลก่อนเอิร์ธ
แคทเธอรีนยิงมาเร็วแคทเธอรีนมาทำให้เขาดูว่าเคย
แคทเธอรีนยิงมา
นี่ตัวจริงตัวจริง นี่ตัวจริง
ได้ค่ะ
มีมีไม่ขีดนะ
นี่คือตัว
เฮ้ย
ทุกคนบอกว่ามีมีขีด
เด็กพวกนี้มันชอบแกล้งพี่อ่ะ
นี่คือตัวจริงนะคะทุกคน
แคทเธอรีนยิงมัน
ไม่แต่พี่แตงกวาทำทุกรอบเวอร์อะ
ได้ค่ะ
เนี่ย
ก็ ก็ทำทุกรอบเวอร์
เพิร์ดมันชอบเพิร์ดมันชอบแกล้งพี่
ไม่เถอะพี่แตงกวาเล่นทุกรอบ
พี่ได้ยินหนูไหม
ได้ยินค่ะ
ได้ยิน
ได้ยิน
โอ้ยเนี่ยทุกคนแกงมีมีด้วยทุกคนบอกว่ามีมีขีดหนึ่ง
เออ
มีมีไม่ขีด
ไม่ก็เมื่อกี้มีมี
คิดไปแป๊บนึง
นะ
ขีด ก็เมื่อกี้มีมีขีด
อ๋อ พี่แตงกวาสวยมาก หน้าสดสวยมาก ไม่ไหวแล้ว
เออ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 
ไม่สด
มันก็พูดกันไปสิบรอบแล้วเอา
มีอายไลเนอร์นิดนึง
โหตั้งนิดนึ
แต่ว่าไม่มีรองพื้นอ่ะ
ง
นั่นแหละหน้าโสด
มีอะไรกัดไม่รู้ยุงกัดมั้งเนี่ย
นี่ไงก็ถือว่าสดแล้วก็สวย
คอน
อืม แบบไม่ต้องใช้ฟิลเตอร์ดูคนอื่นสิ งง
โอ้ย
เอ้ยลืมลืมเลยอ่ะ
<laughs> แรงอยู่เด้อ
ลืมอยากได้ฟิลเตอร์เลยไหนฟิลเตอร์อยู่ไหนวะอ่ะ
เออไม่รู้จักใส่แม
พี่แตงกวาสัมภาษณ์หนะคะ ช่วงนี้งานเยอะไหม
่
ช่วงนี้ยังว่างอยู่เลยหางานให้หน่อยเอะพูดเลยก็แล้วกันมีสปอนเซอร์เข้าได้นะคะ
เอ้ยยะ
โอ้